วันนี้พามาบุกคาเฟ่ลับนะคะ ไม่คิดว่าซอยแบบนี้จะมีคาเฟ่แบบว้าวขนาดนี้นะ เขาจะอยู่ที่กรุงเทพนี่เองค่ะ อยู่ถนนเรียบวารี ซอยเรียบวารี สามสิบเอ็ด นะคะ ไม่ต้องตกใจนะทุกคนเข้าไปมันก็จะเป็นความแบบถนนลูกรังอย่าเพิ่งเลี้ยวกลับนะ ตรงมาให้สุดซอยเลย ร้านเขาจะอยู่ขวามือค่ะ พอเห็นแว็บแรกเท่านั้นแหละ อยากกระโดดเข้าไปเลย ชื่อว่าคาเฟ่ Fairy Tale นะทุกคน ในนี้ก็คือมีน้องห่าน มีเป็ด มีนก สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้มุมถ่ายรูปแบบโบนันซ่าเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะคะ มุมเป็นแบบชิคๆเก๋ๆมินิมอลก็มี แล้วก็มุมที่ถ่ายออกมาแล้วดูเหมือนแบบอยู่ชายหาดก็มีนะ เขาจะมีเป็นแบบมุมสระว่ายน้ำด้วย ซึ่งก็บางมุมอ่ะจะยัง renovate ไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าหลังจากน้ำท่วมอ่ะเขาต้องทยอยปรับปรุงเป็นโซนๆไปนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านที่เป็น indoor นะคะ สามารถนั่งทานอาหารในนี้ได้เลย นี่ลุงซานต้าน่ารักมากแก้มแดงขอจับแก้มหน่อย แค่แบบในร้านก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะแล้วนะทุกคน วันนี้ลินกินเป็นพีชโซดานะคะ สั่งหวานน้อยสดชื่นอร่อยมาก แล้วก็พี่สาวลินกินเป็นอเมริกาโน่น้ำส้มนะคะ ซึ่งรสชาติเข้มข้นมาก แล้วก็อาหารคาวที่สั่งมานะคะ ก็จะเป็นกะเพราเนื้อแล้วก็ข้าวไก่เกาหลี ซึ่งรสชาติอะส่วนตัวลินกับพี่สาวอะคิดว่าเออรสชาติดีนะโอเค แต่ว่าไม่ได้แบบว้าวมากขนาดนั้นลินถามเขาแล้วว่าเป็นแบบอาหารอิสลามไหม เขาบอกว่าพ่อครัวเป็นมุสลิม แล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างใช้แบบฮาลาลหมดเลยนะคะ กิมมิกอะภายในร้านต่างๆ คือน่ารักมากทุกคนมีดอกไม้เล็กๆ แล้วก็มีมุมแบบที่ลับๆที่ลินไม่ได้ถ่ายไว้อีกเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลินให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ สวยอะทุกคนคือแบบเข้าไปคือแบบว่าอยากไปอีกเลยอะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่ร่มรื่นมาก ขนาดลินไปเวลาเที่ยงนะคะ ก็ยังแบบสามารถถ่ายรูปได้ แต่ว่าแนะนำพกแว่นกันแดดไปด้วยนะคะ ไม่งั้นอะตาเรามันจะออกแบบตาหยีๆแต่ว่าถ้าใครเอ่อสะดวกช่วงเย็นอะไปช่วงเย็นรูปน่าจะสวยกว่า อันนี้เป็นมุมสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดจนเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ยังต้องปรับปรุงอีกนิดหน่อย เพราะว่าที่ลินบอกไปว่าหลังจากน้ำท่วมเขาต้องทยอย renovate นะคะ ก็เอาพงพ็อปมาถ่ายนะคะ สวยงามทุกคน คือแบบว่าเป็นคาเฟ่ใกล้บ้านที่คุ้มมากๆนะคะ ใครได้ไปก็น่าจะชอบเหมือนกันเนาะ นกน่ารักมากดู วันนี้ท้องฟ้าเป็นใจด้วย คือแดดดีท้องฟ้าสวย ก็เลยถ่ายรูปออกมาแล้วแบบ happy นะคะ ก็แบบรีวิวเสื้อผงเสื้อผ้ากันไปด้วย อืม ตลกตัวเองอะอ่ะ เอาไหม เดินไปจ้า ได้ประมาณแบบร้อยรูป ใช้รูปเดียว อันนี้ก็เป็นแบบนกที่บินมาเกาะตอนที่ลินกินข้าวอยู่นะคะ น่ารักมาก ดูดิ ดูแก้ม หน้าเหมือนหลานลินตอนเด็กๆเลยอะ อ่ะคุกกี้หน่อยเร็ว คุกกี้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 กุ๊ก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  <laughs> อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งอะค่ะ อืมลุงซันต้าน่ารัก
อุ้ยอันนี้ก็น่ารักอันนี้พันธุ์อะไรคะ
นี่อันนี้เป็นพนักงานประจำนะคะ น้องเขาบอก เป็นพันกระตัวนะ สีสวยมาก
อันนี้ก็พูดเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีความพาสเทลตะมุตะมิ น่ารักมากเลยอะ สำหรับใครที่อยากตามมานะคะ ก็เข้ามาได้เลยเขาเปิดทุกวันเวลา สิบโมงถึงหกโมงเย็นนะ ปิดทุกวันศุกร์นะ เดี๋ยวลินจะใส่พิกัดให้ในคอมเมนต์อีกทีนึงนะ ฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากกดติดตามลินไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปที่อื่นๆอีกนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย